สวัสดีคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม PUBG New State นะครับซึ่งผมไม่ได้แบบเข้ามาเล่นนานมากเลยนะตั้งแต่เข้าค่ายไปนะครับเอ้ยไม่ใช่เข้าค่ายเข้ากรมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มกล่องนะครับคือผมมีอยู่ประมาณ 100,000 N เนาะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผมอยากได้ชุดนี้มากเลยเปิดเข้ามาแล้วแบบกล่องแบบเท่ชุดมันเท่มันออกยากไหมเดี๋ยวผมอยากได้ครบเซตเลยเนี่ยแสนแพทไม่รู้จะได้หรือเปล่า NC เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนโอเคมานี่นะชุดนี้เลยผมจะเอามันมีให้ดูอะไรไหมมันเลือกต้องเลือกเหรอเอาชุดก่อนดีกว่าอันนี้ต้องเป็นตัวผู้หญิงเดี๋ยวเราจัดไปก่อนเลยนะครับ10 กล่องนะครับจะใช้เหรียญก่อนนะเมื่อกี้เพิ่งเปิดได้มาลุ้นกันนะจะมีสีชมพูไหมเดี๋ยวรอมันขึ้นสีชมพูอีกรอบก่อน เฮ้ยมาว่ะ กี่ชิ้น เฮ้ย เอ้ยโอ้โหได้คา ทำไมไม่เป็นชุดอะสีม่วง สีชมพู1ชิ้นเองเหรอ ให้มันออกยากจังเลย อ๋อถ้าสมมติ150ได้แล้วได้กล่อง300ได้กล่องโห500รอบเหรอเลือกได้1ชิ้นใช่ไหม เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน โอ้สีฟ้า แห้วครับ เฮ้ยแดง อะไรอะ ไม่ใช่หมวกนะ แจกัน เอามาทำอะไรอะแจกัน มันช่วยอะไรอุ้ยได้ชุดเลยเนี่ย เฮ้ย แจกันเอาไปทำอะไรระเบิดเหรอ ถือระเบิด เฮ้ยเราได้มา1ชิ้นแหละ ต่อไปเราเนี่ยผมจะได้เสื้อ เนี่ยปึ๊บปึ๊บ กระเป๋า เอ้าอันนี้คืออะไรที่แต่งกระเป๋า อยากได้เนี่ยตืดตืดตืด4อันแล้วก็ปืน ปะต่อครับ มันต้องได้สัก โอ้โหไม่มีสีชมพูเลย ผมว่ามันต้องได้สักชิ้นนะครับ เชื่อผมเลยโอ้โห สีฟ้า ชุดอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย M249 เฮ้ยมีสีแดงมาแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยได้ร่มโอ้โหอุ้ยรองเท้าอุ้ยท่าเต้น แล้วชุดนะครับ อุ้ยมาอีกแล้วสีแดง อู้ได้กางเกง อู้ ยกทรง แป๊บแป๊บเราได้ไหนเราบ้างเนี่ยเราได้ไอ้ตัวนี้มาแล้ว นี่ เราขาด กระเป๋าหมวก ชุดเต็มยศ ไป ต่อเลยครับ ชุดเต็มยศมา โอ้โหได้หมวก อ้าว โอ้โหของซ้ำทุกคนแล้ว หมวกเราไม่อยากได้มันไม่เท่อะ อยากได้ชุดเต็มยศอะ มันจะได้เท่ๆหน่อยมา <coughs> โอ้โหสีฟ้า ต่อครับ มันต้องได้ อุ้ยแดงมาอีกแล้ว มาโอ้โหชุดอะไรเนี่ย เร็วไหนสีแดงสีแดงเอ้าชุดซ้ำปะเนี่ย ไม่ซ้ำสีแดงสีแดงโอ้โหชมพูอุ้ยนี่แดงโอ้ถ้าเต้นย้อนยุค เฮ้ยเอ้ย โอ้โห M16 เอ้ย M4 เราจะพอไปสุ่มปืนไหมทุกคน เดี๋ยว 70,000 แล้วไปต่อ มันต้องมามันต้องมารอบเนี้ย มันต้องมาโอ้โหถ้าเต้นมาอีกแล้วโอ้โหเสื้อชุดเดิม มาอีก มันต้องมาแล้วแหละรอบเนี้ยอย่าเพิ่งโอ้โหได้อะไรอะที่คาดผมโอ้โห ที่คาดผม เราใช้เดี๋ยวไม่ได้ใช้สิ เนี่ยอยากได้อันเนี้ยเมื่อไหร่จะมาแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องถอดก่อน ไอ้ที่เราได้ไปแล้ว ปึ๊บเอ้ยอันนี้ยังไม่ได้แต่ไม่เอาเอาก็ได้ มันเป็นสีแดงแล้วก็สีทองใช่ปะ โอเคสีทองถ้ามันขึ้นสีทองเราได้ชัวร์สีแดงก็มาลุ้นกันกระเป๋ากับหมวก เหลืออยู่ 60,000 แล้วนะ มาสักทีเถอะครับ เหลือ 60,000 แล้ว โอ้โห แดงโอ้โห M4 มาอีกแล้วอุ้ย กระบอกอุ้ย ได้ของแต่ง เอ้ยอันนี้เรา ได้ละเราขาด3ชิ้นอย่างอื่นไม่ได้ขอละ1 2 3เนี่ย มาเถอะครับ มาเถอะจะได้ไปสุ่มปืนต่อสีแดง แดงมาอีกแล้วสีทองไม่มาเลย โอ้โห M4 กระบอกที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหรองเท้า อู้หมวกมาอีกแล้ว โอ้คา มันต้องมาจีอุ้ยแดง <coughs> แดงออกบ่อยนะ โอ้โหซ้ำ โอ้โหยูซี่ อู้ท่าเต้นอู้ มันออกบ่อยนะมันออกซ้ำอ่ะทุกคน โอ้โหคา เดี๋ยว 40,000 ผมว่าเรา ลองเปลี่ยนเป็นปืนไหม อ้าวเลือกไงทีเนี้ย อ้าวเลือกไม่ได้เหรอ เลือกไม่ได้แล้วเหรอ แตะทางซ้าย ทางซ้ายไหนวะ ทางซ้าย ยังไงอะ แต่ไงอะ เอา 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 แต่ไงวะทางซ้าย ทางซ้าย <laughs> มันแต่ยังไง เว้ย ตอนแรกยังไอ้นี่ได้อยู่เลย เอา แตะทางซ้ายเนี่ยซ้ายละ ไม่เป็นไร ไม่เราเลือกแล้วไปต่อครับ จัดไป มาสีชมพู โอ้โห มาต่อต่อต่อ ชมพูอีกแล้ว โอ้โหยกทรง มา มันต้องได้ จะไม่ออกเลยหรือยังไงโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โห M4 โอ้โห จะหมดแล้วนะ แดงเนี่ยลุ้น ชุดกระเป๋า กระเป๋า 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 กระเป๋าเนี่ยแหละ เนี่ยแหละ อุ้ยเหลือเท่าไหร่เลยกี่แต้มเหลือ 20,000 เดี๋ยว เราไปใส่ให้มันเป็นสิริมงคลก่อนแล้วอะไรเนี่ย เอ้าเดี๋ยว คอลเลกชันที่เก็บของเหรอ นี่ที่เก็บของเราแล้วชุดมันอยู่ไหนอะ มันเป็นชุดยังไงอะมันเป็นกางเกงใช่ปะ กางเกง แล้วกระเป๋า กระเป๋า มันมีรองเท้าด้วยปะไม่มี เป็นชุดเซ็ตนะ กางเกงกระเป๋า กางเกงกระเป๋าแล้วก็ ที่แต่งกระเป๋า ที่แต่งกระเป๋า ไม่มีท่าเต้นด้วย ใส่ไงเนี่ย ลาก ระวางนี่ไง นี่ไง ร่ม เรามีร่มด้วย เปลี่ยนยังเปลี่ยนละ เอ้าแล้วของแต่งกระเป๋า ใส่ที่คาดผมอ่ะ <laughs> ตลกว่ะ เครื่องประดับนี่ไง เอาติดตรงนี้ ติดแล้ว ปืนเรามีปืน ทางเก็บของปืน ไม่เอาละเอานี้ M4 เหรอ นี่เท่ๆเลย สกาเท่ๆเลย นี่ไง เราขาดเสื้อหมวกว่ะ ใช่ปะ เราไปไหนต่อมาที่กล่องครับ ไม่เอาชุดนี้เอาชุดนี้ นี่รับก่อนเลย ไป เนี่ยอยากได้เซ็ตครบเซตอะแล้วปีกมาจากไหนอะ มันต้องใส่ครบเซตเหรอ อยากมีปีกไง แล้วมันสุ่มยังไว้10 อันนี่ไง จัดมาครบเซตไป ครบเซตไป ครบเซตไปสีชมพูไม่น่าจะไม่น่าจะครบเซตโอ้โห โอ้โหซ้ำ มันต้องสักทีเนี่ยแดง เสื้อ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  โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่เป็นเสื้อ โอ้โหสีฟ้า ท้อใจ โอ้โหกางเกงอย่างเนี้ย โอ้โหจะเอาเสื้อโอ้โหลองโอ้โห รัวๆเลยทีนี้ เหลือ 19,000 แล้วนะครับขอสักทีเถอะ จัดมา เสื้อ โอ้โหแจ็คกันเอ้ยไม่ใช่ มันก็ใช่นี่หว่า โอ้โหรองเท้า โอ้โห โอ้โหหมดแล้วนะ หมดแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้โห หมดแล้วหมดยัง หมายถึงอะ NC หมดหรือยัง โอ้โห มัน สรุป ไม่ได้ครบเซตทุกคน เนี่ยอยากได้อุ้ยมีเทพเจ้าด้วยเหรอ ชุดเท่อะ อยากได้อะ เนี่ยผมขายตัวเนี้ยแต่ปีกทำไมผมไม่มีปีกอะ มันเอาจากไหนอะ อ๋อต้องเลเวล3เหรอ อ๋อผมมีหมวก แต่ผมไม่มีชุดอะ ไม่เป็นไร ก็นะครับทุกคน เกือบละเกือบละอีกนิดเดียว เนี่ย เดี๋ยวใส่ก่อน อ๋อ เป็นระเบิดไฟ เฮ้ย เท่ว่ะ ดูดิ อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวเลยครับ เฮ้ย แต่เราก็ถือว่าเราได้ skin มาเยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรละ ถ้าชอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย